สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนมีนาคมสำหรับครึ่งเดือนหลังนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีกรกฎครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ที่ใช้จะเป็นไพ่พรหมญาณนะครับ ชุดนี้นะ เป็นไพ่พลาสติกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับครึ่งเดือนหลัง นะครับ ขออนุญาตสับไพ่กันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะครับ สิบสอง ใบขออนุญาตจับไพ่เลือกไพ่เองเลยนะครับ จริงๆผมก็อยากจะหาเคสมาเป็น เขาเรียกว่าไงเคสแบบดูดวงอะนะครับ มาลง YouTube อยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าท่านใดจะอาสามา มาสามารถเปิดเผยได้นะครับ ลองติดต่อเข้ามานะนะครับ ดูดวงฟรีนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเปิดเผยข้อมูลเปิดเผยในที่นี้ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาอะไรนะ แต่ว่าเราจะเป็นการดูดวงกัน แล้วก็ มาพูดคุยกันมากกว่านะครับ จะให้เห็นว่าการทำนายเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจะได้ไม่เสียเวลานะ สิบสอง ใบ ขออนุญาตเลือกไพ่สักครู่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ สิบสอง ใบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียงไพ่กัน นะครับ วาสนาค่อนข้างที่จะดีนะครับ เป็นพระรามแผงสอน อืม ไพ่ดีเลยนะครับเนี่ย ชาวกรกฎ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะดีทุกใบไหม แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้ผมคิดว่า ไพ่ดีเลย นะครับ ไพ่ดีเลย อ่ะ ครบแล้ว สิบสอง ใบ ก็ต้องมาเริ่มกันที่พระรามแผงสอนในตำแหน่งของวาสนาใบนี้นะ อืม ครึ่งเดือนหลังดูเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยมีเป้าหมายนะครับ มีเป้าหมายแต่อาจจะติดในเรื่องของความวิตกกังวล ความหวาดระแวงอยู่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ นะ ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยยังมีความวิตกกังวล อืม เอาเข้ามา ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณยังมีความวิตกกังวลอยู่นะครับวิตกกังวลจากตรงอะไรเพราะว่าในตำแหน่งของการทำงานเนี่ย ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยยังมีความหวาดระแวงนะครับ มีความไม่แน่ใจยังมีความวิตกมีความกังวลใจค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันในเรื่องของการงานกันต่อไป อ่ะเรามาดูกันในเรื่องของการเงินก่อนนะครับ การเงินเป็นเทพธิดาพระจันทร์ ไพ่ใบนี้การเงินผมว่าไม่ติดขัดอะไรนะครับอาจจะมีคน คุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับใบนี้เทพเทพธิดาพระจันทร์เป็นไพ่ที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับชอบช่วยเหลือผู้อื่นช่วยด้วยความ ความจริงใจนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการช่วยของคุณเนี่ย มันช่วยไปแล้วมันได้เรื่องไหมเพราะว่าบางทีดูเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าการช่วยเหลือของคุณเนี่ยมันไม่ควรที่จะช่วยเหลือแต่คุณก็คุณก็ฝืนนะ ฝืนฝืนที่จะไปช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณช่วยแล้วคุณก็ต้องเตรียมใจรับสภาพไปด้วยนะครับกับ กับเขาเรียกว่าไงกับ กับเอฟเฟกต์ที่มันจะตามมานะ นะครับช่วยแล้วก็ มันถามว่าช่วยได้ไหมผมว่าช่วยได้นะแต่ช่วยแล้วคุณก็ ต้องรับผลรับสภาพที่มันตามมาด้วยนะครับ ในเรื่องของการทำงานการงานการงานเป็นเทพธิดาแมงป่องอย่างที่กล่าวไปในตอนแรก ดูเหมือนกับว่าคุณมีมีความหวาดระแวงนะครับงานของคุณเนี่ย ปล่อยไม่ได้นะครับปล่อยถ้าพลาดผิดพลาดจะเสียหายแบบรุนแรงเพราะฉะนั้นปัญหาจะเข้ามาเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคุณจะดูเนี่ยสามใบนี้เนี่ย เนี่ยสามใบเนี้ยที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ปัญหาค่อนมาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีคุณควรที่ จะต้อง มีการพูดคุย กับเพื่อนที่ทำงานนะครับเพื่อนที่ทำงานคุณต้องมีการจอยกันมีการพูดคุยกันแต่กับหัวหน้าเนี่ยคุณไปปรึกษาอะไรกับเขาไม่ได้ให้คุยกับเพื่อนที่ทำงานนะครับ เน้นนะครับเจ้านายเราไปปรึกษาอะไรไม่ได้ให้คุยกับเพื่อนร่วมงานเขาจะช่วยเหลือคุณได้นะครับในเรื่องของการทำงานจะช่วยเหลือว่าคุณจะต้องตัดสินใจทำยังไงคุณอาจจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาจะมองเห็นในบางจุดที่คุณผิดพลาด เล็กๆน้อยๆประมาทหรือเลินเล่อทำให้มันเกิด error ขึ้นในการทำงานได้นะครับจากตรงนี้ก็ต้องทำงานอย่างละเอียดรอบคอบและต้องระมัดระวังไว้นะครับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของคู่ครอง คู่ครองได้เป็นเทพบุตรยุติธรรม ใบนี้เนี่ยเทพบุตรยุติธรรมเนี่ยมันเป็นไพ่ของการตัดสินใจคุณจะเห็นว่า เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยถือตาชั่งเพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่คุณอาจจะมีการที่ชั่งใจอยู่นะครับชั่งใจหรือตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนนะครับแต่ว่าคุณจะได้เจอคนที่คุณต้องการแต่ความรักของคุณคุณอาจจะมีความผิดหวังมีความหวาดระแวงมีความ นึกถึงคนเก่าๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับทำให้เกิดคุณไม่รู้สึกไม่ move on ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเทพบุตรยุติธรรมเนี่ยผมมองว่าจากตรงนี้เนี่ยในชีวิตคู่ของคุณอาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าจะต้องตัดสินใจร่วมกันแล้วก็ยังคิดไม่ได้ว่าจะตัดสินใจยังไงคนที่อยากจะมีบ้านอาจจะพูดคุยกันกับคนภายในครอบครัวว่าเฮ้ยเราจะไปยังไงว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเราจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นไหมนะครับลองพูดคุยกันดูนะครับโดยรวมถือว่าดีแต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอย่าพยายามตัดสินใจตามอารมณ์มากจนเกินไปแล้วก็มีปัญหาต้องค่อยๆแก้ไขไป ทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับนะแล้วมีสติกับการทำงานให้มากที่สุดอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ก็ให้คุณทำใจและปล่อยมันไปนะครับมันก็เป็นอย่างนั้น นะครับแก้ไขไม่ได้เราจะกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยมันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในเรื่องของการเงินนะครับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินถือว่าดีนะฮะเป็นขงเบ้ง พระพิฆเนศเทพบุตรยุติธรรมนะครับแล้วก็ พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับสี่ใบนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าการเงินจะเป็นไปตามแผนที่คุณวางแผนไว้นะครับเงินที่คุณวางแผนไว้มันจะเป็นไปตามนั้นเหมือนกับว่าคุณวางแผนว่าคุณจะได้เงินก้อนนี้มาแล้วจะตัดสินใจไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็สามารถใช้จ่ายได้นะครับไม่มีปัญหาจะได้จะได้เงินมาแบบไม่ได้ตั้งใจหรือว่าได้ได้ในสิ่งที่คุณแพลนไว้อะตามนั้นได้เลยคุณสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ตามนั้นได้เลยนะครับในเรื่องของการเงินที่จะต้องระมัดระวังนะครับ พระศิวะพระพายขันธกุมารพระศิวะเนี่ยอย่าใช้เงินตามอำเภอใจมากจนเกินไปนะครับ นะแล้วก็เงินมันอาจจะเข้ามาแบบรวดเร็วเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายของคุณคุณควรที่จะต้องระมัดระวังนะครับเพราะพระพายเนี่ยเราอาจจะเก็บเงินที่อยู่กับตัวเราได้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ นะครับเก็บเงินไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ขันธกุมารเนี่ยก็ต้องดูว่าการทำงานของเราการหาเงินของเราเนี่ยหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้จ่ายให้มันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับในเรื่องของการเงิน มีโชคลาภไหมใบไหนดีนะ มีโชคลาภไหมพระกฤษณะนางสีดาพญายมราชถ้ามีโชคลาภจากสามใบนี้ผมทายว่ายังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมีคุณอาจจะได้โชคลาภมาจากเด็กผู้ชายหรือว่าได้มาจากลูกอย่างนี้ก็ได้หรือว่าได้มาจากคนที่เขาเพิ่ง เพิ่งเสียไปได้มาจากคนที่เขาเพิ่งเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะโชคลาภผมทายว่ายังไม่มีนะครับถ้ามีก็จะน้อย ในเรื่องของการงานนะครับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการงานนารายณ์ทรงสุบรรณพระศิวะพระแม่นางกวัก สำหรับ การงานสิ่งดีๆที่จะเข้ามาพระศิวะเนี่ยผมมองว่าเจ้านายจะมีเหตุและผลมากยิ่งขึ้นนะครับในสิบสองใบเนี่ยผมมองว่าไปพูดคุยกับเจ้านายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยฟังคุณสักเท่าไหร่แต่ตรงเนี้ยสิ่งดีๆที่จะเข้ามาดูเหมือนกับว่าเขาเปิดใจยอมรับฟังคุณมากยิ่งขึ้นหรือว่าคุณจะได้ partner เข้ามาร่วมงานอย่าง อย่างสมเหตุสมผลแต่อาจจะถูกกดดันจากหัวหน้าอยู่บ้างแต่โดยรวมผมคิดว่าเจ้านายก็ถือว่ามีการโอนอ่อนผ่อนตามเป็นกันเองมากยิ่งขึ้นนะครับพระแม่นางกวักในใบที่สามเนี่ยผมมองว่า เหมือนเหมือนเป็นการหยิบยื่นจังหวะและโอกาสให้กับคุณมากกว่านะครับสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะ ส่วน สิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะครับ พระรามแผงสอนพระยายมราชเทพศุกร์การทำงานเนี่ย เจ้านายตั้งเป้าไว้ว่าอย่างไรนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ ตั้งเป้าไว้ว่าอย่างไรคุณต้องทำตามนั้นนะครับแล้วก็อย่าติดในเรื่องของความสุขสบายมากนักนะครับอาจจะต้องลุยหน่อยนะครับอย่าติดในเรื่องของความสบายมากนัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาพูดว่ายังไงคุณต้องทำตามอย่างนั้นนะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการถูกบอกเลิกบอกเลิกสัญญาแต่การบอกเลิกสัญญาว่าจ้างเนี่ยเราไประวังระมัดระวังไม่น่าจะได้ นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ผมมองว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไร เขาว่ายังไงเราควรที่จะต้องปฏิบัติตามนั้นเลยนะครับอย่าไปฝืนนะอย่าไปดื้อ นะครับ ในเรื่องของคู่ครองนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ คนที่โสดอยู่ความรักของคุณเป็นยังไงพาลีจับปูทศกัณฐ์พระศิวะมาอีกแล้วนะครับพระรัศมีสามใบนี้เนี่ยในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่า เอ่อขึ้นอยู่กับตัวอารมณ์ของตัวคุณเองแหละว่าคุณจะคุณจะไปยังไงเพราะว่าพระศิวะเนี่ยอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพอใจคุณก็จัดไปตามนั้นได้เลยถ้าเกิดคุณไม่พอใจ อะไรก็มาฉุดรั้งคุณไว้ไม่ได้แต่ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรอย่าคิดให้เยอะๆนะครับอย่าพยายามตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆจัดการนะครับในเรื่องของความรักคนที่ไม่มีคู่นะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของพวกคุณความไม่เที่ยงนะครับพญาสุครีพท้าวเวสสุวรรณสามใบนี้เนี่ยในเรื่องของความรักให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งการจู้จี้จุกจิกต่างๆนะครับนะการทะเลาะเบาะแว้งการใช้ชีวิตเอ่อไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการกินการอยู่ควรควรหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันว่าชีวิตของเราการกินการอยู่ตรงนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดมีปัญหาควรที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะครับจะช่วยให้การตัดสินใจของพวกคุณไปได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องความรักนะแต่คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่แต่ความไม่เที่ยงเนี่ยในเรื่องของความรักอะจริงๆผมมองว่ามันเป็นไพ่ห้าสิบห้าสิบ ครึ่งครึ่งแต่มันครึ่งครึ่งเรื่องอะไรล่ะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าจากตรงนี้ผมมองว่าถ้าปัญหามันจะเกิดมันจะเกิดจากความจู้จี้จุกจิกนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าจู้จี้จุกจิกหรือบงการชีวิตของคู่ครองคนรักของเรามากจนเกินไปนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปของชาวราศีกรกฎในครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยในเรื่องของของการเงินนะครับถ้าคุณจะต้องช่วยเหลือใครนะครับอย่าพยายามฝืนช่วยเท่าที่ตัวเองช่วยได้นะครับในเรื่องของการงานอาจจะต้องระมัดระวังไว้หน่อยคอยปรึกษากับเพื่อนร่วมงานให้ดีนะครับเขาจะช่วยให้คุณ แนะนำข้อผิดพลาดให้กับตัวคุณได้ค่อนข้างที่จะเยอะความรักมันอาจจะถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำใจนะครับหรือว่าคุณอาจจะต้องเน้นในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนั้นฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชาวราศีกรกฎนะครับขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ